รู้ลึกรู้จริงแม่นยำกับผมอาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดมนะครับ ในคลิปนี้ก็จะเป็นการดูดวงประจำเดือนธันวาคม สองห้าหกแปด นะครับ ก็ถือว่าเดือนนี้เป็นเดือนสุดท้ายของปี สองห้าหกแปด แล้วนะครับ ก่อนอื่นอาจารย์ก็ต้องขอโอกาสสวัสดีปีใหม่ล่วงหน้าทุกคนนะครับ ใครที่ได้เข้ามาชมคลิปนี้ก็ถือเป็นการสวัสดีปีใหม่ทุกคนนะครับ หลายคนก็ติดตามอาจารย์มานานนะครับ ตั้งแต่อาจารย์ได้พบบรมครูหลวงปู่โลกอุดรใหม่ๆเลย จนถึงวันนี้นะครับ ก็เป็นระยะเวลา หก ปีเรียบร้อยแล้ว บางคนก็ได้เข้ามาคุยกัน บางคนยังไม่มีโอกาสมาคุยกัน บางคนยังกล้าๆกลัวๆไม่กล้าคุยกับอาจารย์นะครับ ซึ่งจริงๆแล้วก็สามารถมาคุยกันได้ตลอดเวลา อาจารย์เองก็ได้รับความรู้ได้รับวิชาต่างๆ จากบรมครูหลวงปู่โลกอุดรนะครับ ก็จะนำมาถ่ายทอดให้ทุกคนได้นำไปใช้ประโยชน์ในการดำเนินชีวิตตัวเองนะครับ ให้สมปรารถนาได้ และตอนนี้เนี่ยอาจารย์ก็มีเรือนกรรมฐานที่ลูกศิษย์ได้ร่วมกันสร้างกันขึ้นมาเรียบร้อยนะครับ และก็มีการสอนกรรมฐานวิปัสสนากรรมฐานสมถกรรมฐานต่อเนื่องมาเป็นระยะเวลา หก ปีแล้ว ใครที่สนใจนะครับ อยากเข้ามาเรียนรู้วิชาต่างๆ ที่บรมครูหลวงปู่โลกอุดรได้ถ่ายทอดให้อาจารย์เนี่ย อาจารย์ก็แนะนำนะครับ สามารถติดต่อกันเข้ามาได้ อาจารย์มีลิงก์นะครับ อยู่ใต้คลิปนี้เป็นกลุ่ม Open Chat ก็สามารถกดที่ลิงก์เข้ามาพูดคุยกันได้นะครับ ภาพรวมในเดือนธันวาคมนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นเดือนสุดท้ายของปี สองห้าหกแปด เป็นเดือนที่จะเกิดการเปลี่ยนเกมเลยทีเดียวนะ เนื่องจากตั้งแต่ต้นเดือนเนี่ยนะครับ ก็จะมีดาวไปประชุมรวมกันอยู่ที่ราศีพิจิกเนี่ย ตรงนี้ก็จะส่งผลให้ทุกๆลัคนาเนี่ยนะครับ จะเกิดการเคลียร์ของเก่านะ มีการจัดการทบทวนเคลียร์ของเก่าต่างๆ พอตั้งแต่วันที่ หก ธันวาคมเป็นต้นไปเนี่ยนะครับ ถือว่าจะเป็นการเปลี่ยนแปลง จะเป็นภาพรวมของปี สองห้าหกเก้า เลยทีเดียว ถ้าตั้งแต่วันที่ หก ธันวาเป็นต้นไปนะครับ ใครที่มีความอึดอัดมาแล้วคลี่คลายสบายใจ หรือใครที่มีความทุกข์ลากยาวมาเลย พอหลังวันที่ หก ไปรู้สึกผ่อนคลายมากขึ้น แปลว่าภาพรวมในปี สองห้าหกเก้า นี้เนี่ยนะครับ ถือว่าจะเป็นไปตามนั้นได้เลยนะ ใครที่อยากรู้นะครับว่าภาพรวมชีวิตตัวเองจะเป็นยังไงในปี สองห้าหกเก้า นะครับ อาจารย์ได้ทำคลิปเอาไว้หลากหลายรูปแบบเลย มีคลิปสุดยอดคนดวงดีประจำปี สองห้าหกเก้า นะครับ หรือดวงใครจะเป็นเศรษฐีในปี สองห้าหกเก้า ข้อควรระวังต่างๆในปี สองห้าหกเก้า นะครับ ก็มาติดตามในช่องของอาจารย์ได้นะครับ และเพิ่มเติมนะครับในปี สองห้าหกเก้า นี้เนี่ย อาจารย์ก็จะมีคอนเทนต์ใหม่ๆเกี่ยวกับเรื่องของการฝึกสมาธิ การฝึกพลังจิตที่นำไปใช้ในชีวิตประจำวันนะครับ หรือถ้าท่านใดอยากรู้เรื่องอะไร อยากเรียนรู้อะไรนะครับ ก็ติดต่อกันเข้ามา มาคอมเมนต์กันใต้คลิปก็ได้ มาบอกอาจารย์ว่าอยากรู้อะไร อยากเรียนอะไร อาจารย์จะนำมาถ่ายทอดให้นะครับ ถอดรหัสชีวิตดวงชะตาฟ้าลิขิตเปิดแผนที่กรรมวิเคราะห์ดวงให้ถูกโฉลกใครเคยเป็นแบบนี้บ้าง ขยันเท่าไหร่เงินเดือนก็ไม่ขึ้นอยากขายที่ขายบ้านเท่าไหร่ขายหลายปีก็ขายไม่ได้ค้าขายไม่ดีฝืดเคืองมีแต่ทุนจมและอีกหลายคนที่ขยันสิบปีก็ไม่รวยสักทีรู้สึกแบกภาระรู้สึกเหนื่อยกับการทำงาน ทำมากได้น้อยขาดผู้อุปถัมภ์ขาดตัวช่วย มาวิเคราะห์เจาะลึกดวงชะตากับอาจารย์กฤษณะแบบรู้ลึกรู้จริงแม่นยำเพื่อค้นหาอุปสรรคต่างๆตัวที่ขัดขวางและทำพิธีขอขมากรรมขออโหสิกรรมค้นหาบุญกุศลหนุนนำตัวเองพรสวรรค์ที่ติดตัวเบิกบุญหาตัวช่วยมาสนับสนุนวิเคราะห์โฉลกที่ถูกต้องเพื่อส่งเสริมหนุนดวงชะตาให้รุ่งเรืองรุ่งโรจน์ได้อย่างรวดเร็วรู้ก่อนแก้ไขก่อนทุกจังหวะเวลาของชีวิตอย่ารอช้าตรวจสุขภาพดวงประจำปีกับอาจารย์กฤษณะเสริมดวงอย่างไรให้เจริญรุ่งเรืองอย่างรวดเร็วจองคิวด่วนที่ Line at Open Down ลัคนาตุลธันวาคม สองห้าหกแปด นะครับ ชาวลัคนาตุลเนี่ยดาวประจำตัวก็คือดาวศุกร์นะครับตั้งแต่ต้นเดือนเนี่ยดาวประจำตัวโคจรอยู่ในเรือนการเงินนะครับแล้วก็ร่วมกับดาวอาทิตย์ร่วมกับดาวพุธอีกนะครับดาวอาทิตย์กับดาวศุกร์เนี่ยคือดาวประจำตัวเนี่ยถือว่าส่งเสริมกันนะครับในลักษณะที่เรียกว่าเป็นคู่สมพลในทางโหราศาสตร์เนี่ยถือว่าส่งกำลังกันแบบยิ่งล้ำกำลังเลยตรงนี้จะส่งผลดีนะครับให้ชาวลัคนาตุลเนี่ย มีโชคลาภมีโอกาสมีความสำเร็จนะครับสิ่งใดที่วางแผนสิ่งใดที่คิดไว้มีโอกาสได้รับการสนับสนุนส่งเสริมนำพาสู่ความสำเร็จได้ดีทีเดียวนะครับและยิ่งวันที่ยี่สิบสามธันวาคมเป็นต้นไปเนี่ยดาวพฤหัสเป็นประธานแห่งความมงคลเป็นประธานสุภเคราะห์นะครับย้ายราศีเข้าสู่เรือนสุภะหมายถึงความสุขความบริบูรณ์ของชีวิตนะตรงนี้จะส่งผลดีมากเลยในเรื่องของโชคลาภโอกาส connection การสื่อสารการเดินทางนะส่งผลให้ชาวลัคนาตุลเนี่ยมีความสำเร็จสมปรารถนาดีทีเดียวนะครับ เรื่องของการงานนะครับต้นเดือนเนี่ยมีการจัดการเอกสารการจัดระบบโดยเฉพาะการจัดระบบการเงินการงานหรืองานที่เกี่ยวข้องกับตัวเลขต่างๆเนี่ยนะครับชาวลัคนาตุลเนี่ยต้องเช็คหลายๆรอบหน่อยนะระวังข้อมูลคลาดเคลื่อนเรื่องตัวเลขอะไรพวกนี้ พอกลางเดือนเป็นต้นไปถือว่างานคึกคักเลยทีเดียวนะมีการติดต่อสื่อสารมีลูกค้ามีนายหน้าเข้ามาเจรจางานออนไลน์งาน พี อาร์ โปรโมทงานเปิดตัวสินค้าโปรเจกต์ใหม่ๆนะทำ Presentation อะไรพวกนี้ และยิ่งปลายเดือนเนี่ยนะครับพอดาวพฤหัสย้ายเข้าไปเรือนสุภะเนี่ยจะยิ่งดีมากๆเลย บางคนได้รับข้อเสนอใหม่ๆโอกาสใหม่ๆนะได้พบลูกค้าใหม่มีโอกาสเดินทางมากขึ้นมีโอกาสติดต่อสื่อสารนะครับแล้วก็บางคนมีการเซ็นสัญญาโปรเจกต์อะไรต่างๆถือว่างานโดดเด่นดีทีเดียวนะครับเรื่องการเงินเนี่ยนะครับถือว่าจะมีกระแสเงินเนี่ยสะพัดตลอดทั้งเดือนเลยนะมีเข้ามีออกมีเข้ามีออกอย่างนี้นะครับรายจ่ายก็มากหน่อยแต่เป็นรายจ่ายที่จำเป็นรายจ่ายครอบครัวอะไรพวกนี้ถือว่าบริหารจัดการการเงินให้ดีแล้วก็จะประสบความสำเร็จได้โดยง่ายนะครับและที่สำคัญนะครับชาวลัคนาตุล มีโชคจากการเสี่ยงโชคด้วย มีโอกาสเสี่ยงโชคสำเร็จได้เม็ดเงินเข้ามาหมุนเวียนใช้จ่ายสบายใจทีเดียวนะครับเรื่องความรักนะครับ คนโสดเนี่ยมีโอกาสพบเจอจากการเดินทางจากการสื่อสารรักออนไลน์อย่างนี้นะครับได้เริ่มพูดคุยนะแล้วก็จะมีเสน่ห์แรงในเดือนนี้อาจจะมีได้คุยมากกว่าหนึ่งด้วยฉะนั้นค่อยๆเลือกค่อยๆพัฒนาความสัมพันธ์กันไปนะครับ ส่วนคนมีคู่เนี่ยนะครับ จะมีภาพรวมก็คือมีการเดินทางมากขึ้นมีการทำงานร่วมกันมากขึ้นอย่างนี้นะมีการวางแผนอนาคตร่วมกันได้มากขึ้นถือว่าเป็นช่วงเวลาแห่งความอบอุ่นทีเดียวนะครับ สุขภาพนะครับชาวลัคนาตุลเนี่ยให้ระมัดระวังอุบัติเหตุเล็กน้อยจากการเดินทางฉะนั้นทำอะไรก็ต้องระมัดระวังไม่ต้องรีบร้อนช้าๆได้พาเล่มงามอย่างนี้นะครับ ข้อควรระวังนะครับ ระวังความผิดพลาดเรื่องตัวเลขความฟุ่มเฟือยการใช้จ่ายหรือการเร่งรีบการเดินทางพวกนี้ระวังมีอุบัติเหตุนะครับและก็การถกเถียงกับเพื่อนร่วมงานหรือคนที่เดินทางไปด้วยอันนี้ระวังให้ดีนะครับ วิธีเสริมดวงนะครับให้ทำบุญที่เกี่ยวข้องกับการศึกษาหรือเป็นเรื่องของแบบเรียนเป็นตำราเรียนเป็นหนังสือธรรมะหนังสือสวดมนต์อย่างนี้นะครับจะส่งเสริมดวงชะตาได้ดีทีเดียว เลขมงคลประจำเดือนนะครับ สามหนึ่งห้าเจ็ดสี่
ดูดวงกับอาจารย์กฤษณะแบบรู้ลึกรู้จริงแม่นยำแก้ปัญหาตรงจุดไม่มีสะดุดทุกช่วงเวลาของชีวิตการเงินการงานความรักสุขภาพการค้าธุรกิจต่างๆอาชีพหลักอาชีพเสริม การเรียนการสอบแข่งขันเจาะลึกพร้อมคำแนะนำวิธีการแก้ไขแบบชัดเจนรวดเร็วรู้ก่อนแก้ไขก่อนเพราะการใช้ชีวิตลองผิดไม่ได้หากเลือกเดินทางผิดคือเสียหายเสียเงินเสียเวลาเสียความรู้สึกใครที่พลาดไปแล้วกำลังเจอปัญหาหนักต้องการที่ปรึกษามาดูดวงกับอาจารย์กฤษณะมีคำตอบให้ทุกปัญหามีทางออกแบบรู้ลึกรู้จริงแม่นยำตัดสินใจได้ถูกทางรู้เร็วสำเร็จเร็ว
และใครที่ได้เข้ามาชมคลิปนะครับก็ให้กำลังใจอาจารย์กดติดตามกดกระดิ่งเอาไว้กดไลค์กดแชร์นะครับแบ่งปันให้เพื่อนๆด้วยใครที่อยากสนทนากับอาจารย์นะครับมีลิงก์ในกลุ่ม Open Chat นะครับอยู่ใต้คลิปนี้ก็กดที่ลิงก์เข้ามาพูดคุยกันได้หรืออยากคุยสดๆกับอาจารย์นะครับอาจารย์มีไลฟ์สดอังคารพฤหัสเสาร์ประมาณทุ่มครึ่งนะก็มาสนทนากันได้คุยกันได้ทุกเรื่องเลยไม่ว่าจะเป็นเรื่องโหราศาสตร์น่ารู้ธรรมะปฏิบัติต่างๆนะมาสอบอารมณ์กันอย่างนี้นะครับก็สามารถมาพูดคุยกันได้และก็ขอกล่าวสวัสดีปีใหม่ทุกๆคนนะครับในคลิปนี้ขอให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญประสบความสำเร็จตามที่ปรารถนาทุกประการเลยนะครับ